บ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเที่ยวทะเล
วันนี้มาอะไรเอ่ย
มาเที่ยวทะเล
มาเที่ยวทะเล
วันนี้มาพาน้องหนิงและก็
แหลมสน
น้องก้า มาเที่ยวทะเลกันนะคะ
กับน้องมีน น้องมีนด้วย
กับน้องมีน
แม่อันนี้
วันนี้แม่ม่อนกับพาเด็กน้อยมาเที่ยวทะเลค่ะพี่น้อง
แม่แม่อันนี้เม็ดอะไรอ่ะแม่อันเนี้ย เม็ดอะไรอ่ะ
เดี๋ยววันเสาร์นี่ก็สิไปนู่นเดินเจ้าพญอกพญาเพื่อนอะไรพี่น้องเลยก็มานี่ก่อนเนาะมาใกล้บ้านพี่น้อง มันคบ่ค่อยได้มาดอกมันใกล้บ้านซื่อๆเด้พี่น้องเอ้ยบ่ค่อยได้มาเที่ยวมื้อนี้ก็เลยอันนั้นหลานอยากมาก็เลยพามาจ้ะ มาเที่ยว คนก็หลายอยู่เนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงปีใหม่ ช่วงปีใหม่คนก็มาหลายหลายมาเบิ่งน้ำทะเลกันเนาะพี่น้อง เบิ่งน้ำทะเลกันค่ะบ่มีหยังพี่น้องแม่ม่อนก็ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้องก็เลยอันเอาสักหน่อยเว้ย น้ำทะเลอยู่แถวประแสนี่งามได้พี่น้องเอ้ย ประแส แต่เรือรบอ่าอันเรือรบมันสิมีเรือใหญ่ๆนะพี่น้องแต่แม่ม่อนเคยขึ้นไปถ่ายแต่แม่ม่อนบ่ขึ้นเพราะว่าเจ็บขาเนาะพี่น้อง แก่แล้วแก่เลย เพราะว่าเดินขึ้นได้นั่นก็ปวดหัวเข่าแม่ม่อนสิเป็นคนปวดหัวเข่าเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย ปวดปวดหัวเข่าย่างยังเถื่อก็เฮายืนอยู่เนี่ย หัวเข่าอ่อนตุบมาแล้วก็ย่างบ่ได้นั่งกับหมอ ช่วงปีใหม่นี่แม่ม่อนก็เป็นพี่น้องเอ้ยจะเป็นพี่น้องขึ้นว่าเจ็บในท้องท้องน้อยนี่เจ็บบิดเข่าบิดเข่าเป็นลมช็อกอยู่ห้องน้ำพี่น้องแม่ม่อนนะ บ่สบายสองสามมื้อเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลงคลิปลงหยัง มื้อนี้ก็เลยว่าเออหลานๆอยากมาก็เลยเอ้าพามาซะ คันแม่บ่มาผัดบ่มีผู้เบิ่งอันหลานซอยลูกสาว สี่คนพี่น้องลูกเพิ่นนะ สี่คน
ยังคะ
น้องอิหยังแน่อันนี้ แม่นเบิดแหละพี่น้องอันนี้หลานนี่แม่เดียวเนี่ยพวกคนนี้พี่น้องคนนี้ คนอันนี้กล้าเป็นฮะ
น้อง
น้อง พี่น้องอยู่ทางนี้นี่คนนี้ก็มักจะได้เห็นยายจับอันโทรศัพท์มาถ่ายนะพี่น้องพี่น้องเลยพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้องนี่อืม
น้
พี่น้อง
อ่านี่แหละว่าพื้นว่า นั่งไหน
ใช่ ยังไงอะ
นู่นอ่ะ
ร้อนป่ะ อ่ะ
มันอร่อย
ำอะไรอ่ะ
หนึ่งร้อยบาท ไม่ต้องจิ้ม
เบิ่งพี่น้องหมึกไล่หนึ่ง
แม่ไม่กิน
โอ้ยมันร้อยหนึ่งมันก็กินได้แล้วอยู่บนอื่นแพง
อืม แม่เลยเฮ้ยจะมีกว่าแพงนะ
ยิ้ม
ๆอืม
แพงปะ
ไม่แพงหรอก
ไม่แพงนะ
แพง
ไปซื้อไป
เอาปะ
ไม่เด็ด
อ่ะ
ตรงไหนอะ
เนี่ย ในรถนะกล้าใกล้ๆโค้กแก้วนึง
อืมยี่สิบยี่สิบห้า
ไหนอ่ะ
ยี่เหรอยี่ห้าเหรอ
โอ้
ไหน
ดูอีมินกวนใช้ของมืออะกลัวไม่ทันค่ะ
เห็นรถติมเลย
เห็น
ไหนอ่ะ
อ่ะ
หญิงเอาปัญญา
เห็น ขอนะ
อืม
โอ
คันยามัมกินมั่ง
้
ทำไมจ๊ะ
ขายอะไรยำขายยำ
ไหน ถังขยะ
ไปดูนะ
เอาไอเนี่ย
เพียเพีย
น้ำจิ้มอ่ะ
อยู่
ถึง
เอา
ที่
เอา
อืมนกเป็นเป็นฝูงเลยบินในทะเล
ก้อยกลับไป
ก้อย
นกหรือน้ำวน
ก้อยไปเจ็บได้ไงเอาไปตำตีนกว้างจริง
เนี่ย